สวัสดีแฟนไทยลีกทุกคนครับไทยลีกเลกแรกเนี่ยจบไปตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วต้องบอกว่ามีเรื่องราวมากมายให้พูดถึงในเลกแรกครับแต่วันนี้เราจะไปพูดถึง 7 กุนซือจาก 6 สโมสรครับที่ต้องแยกทางกับต้นสังกัดแน่นอนแหละครับไทยลีกก็ยังเป็นเช่นเดิมเป็นลีกกินโค้ชเหมือนเดิมเราไปพูดถึงกุนซือทั้ง 7 คนนี้กันครับ คนแรกที่โดนปลดเนี่ยก็คือมาโกโตะ เทรุงาโมริหรือที่แฟนไทยลีกรู้จักกันในนามเทกุเลยครับก็ไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าเทกุจะเป็นกุนซือคนแรกที่โดนปลดในฤดูกาลนี้ปีก่อนทำผลงานได้ดีมากๆครับพา BG จบรองแชมป์และก็พา BG ทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ACL อีกด้วยครับแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานในลีกมันสวนทางกับการลงทุนของทีมไงทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครับคุมทีมไป 10 เกมไม่ชนะเกมในบ้านเลยแม้แต่เกมเดียวครับนัดสุดท้ายที่เจ้าตัวคุมเนี่ยก็บุกไปแพ้ทูแบงคอก2-0 ฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ในเกมนั้นแหละก็แยกทางกันตั้งแต่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นไม่นานก็ตั้งแมตต์สมิธครับอดีตแข้งของทีมนั่นแหละอดีตขวัญใจของ BG มาคุมทีมครับแต่ผลงานนี่ก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่และในเลก2เนี่ยต้องบอกว่า BG มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากครับปล่อยนักเตะออกไปหลายคนครับเจ้าเท่เจริญศักดิ์เพิ่งซื้อมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงด้วยก็ปล่อยไปให้กับเมืองทองยิมวรชิตนี่ก็ซื้อมาแพงเหมือนกันก็ปล่อยเหมือนกันยังมีอีกหลายคนเลยนะครับที่ BG ปล่อยไปก็ต้องรอดูในเลกที่2แล้วกันครับว่าทิศทางของ BG เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง คนที่2ครับคาร์ลอส เอดูอาโด ปาเรรา สำหรับคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตามคาดนะผลงานปีก่อนแม้ว่าจะรอดตกชั้นก็ตามครับแต่มาปีนี้เนี่ยผลงานในช่วงแรกแล้วก็มีผลงานที่ดีเกินคาดนะแต่ปีนี้ผลงานในช่วงแรกนี่ก็เหมือนจะมาดีแต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ชนะใครหลายเกมติดต่อกันเลยครับบางเกมเนี่ยผู้เล่นเหลือเยอะกว่าควรจะคว้าชัยชนะได้หรือมีแต้มเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถทำได้ครับเกมสุดท้ายที่เจ้าตัวโดนปลดเนี่ยก็คือเกมที่เจอกับ พีที ประจวบ เอฟซี ครับต่อพิฆาตผู้เล่นเหลือน้อยกว่าด้วยนะแต่เกมนั้นก็เสมอ 1-1 ครับก็สังเวยผลงานไปคุมทีมไป 11 นัดชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเสมอ 4 แพ้ 6 เปเรล่าก็แยกทางต่อจากเทกุแป๊บเดียวครับโดนปลดมา 29 ตุลาคมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งโค้ชเบ๊มาแต่โค้ชเบ๊นี่ก็โดนปลดไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวมาคุยกันครับ เอาคนที่ 3 ครับพี่วังธวัชชัย ดำรงค์อ่องตระกูลครับ อันนี้ก็เป็นไปตามคาดเหมือนกันเพราะผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับแต่เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นคนลาออกจากตำแหน่งเองด้วยทั้งที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชวังพาหนองบัวบินสูงใช้ได้เลยนะจบถึงครึ่งบนของตารางครับแต่ตัวหลักเนี่ยก็หายไปทีละคน2คนตัวที่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์โค้ชวังเท่าไหร่ครับผลงานมันเลยไม่ดีเหมือนปีที่ผ่านมาแม้ว่าเจ้าตัวจะได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดได้ทำต่อก็ตามครับแต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะสละเรือดีกว่า คุมไปทั้งหมด 11 เกมครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 9 แยกทางกันเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง และล่าสุดหนองบัว พิชญ เอฟซี ก็ได้ตั้งเอเมอร์สันเปไรล่าครับก็เป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงในไทยลีกอยู่แล้วแหละเปไรล่านี่จริงๆเป็นโค้ชที่มีฝีมือเลยนะครับก็ต้องรอดูครับว่าจะพาหนองบัวรอดตกชั้นได้ไหม คนที่ 4 ครับพี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับ จริงๆพี่โอ่งนี่ก็สุ่มเสี่ยงจะไปตั้งหลายเกมแล้วแหละการมาคุมลำพูนเนี่ยแน่นอนลำพูนเป็นทีมมีตังครับความคาดหวังจากทีมสูงความคาดหวังของแฟนบอลเนี่ยก็สูงตามมาด้วยเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นทีมน้องใหม่ก็ตามแต่การเสริมตัวผู้เล่นกับเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการไงผลงานไม่ดีนี่ก็ส่วนหนึ่งครับไม่ชนะใครเลยโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็พาทีมไปจมบ๊วยของตารางคะแนนด้วยทั้งที่ลงทุนไปเยอะนะผลงาน 12 เกมของพี่โอ่งไม่ดีเลยครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 8 ก็แยกทางกันไปวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ตั้งโค้ชที่มากฝีมือเหลือเกินครับน่าจับตามองมากๆนะว่าลำพูนวอริเออร์ในเวอร์ชั่นของอเล็กซานเดร์กาม่าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับในเลกที่ 2 คนที่ 5 ครับโค้ชโจธีรศักดิ์ โพธิ์อ้นครับของพีทีประจวบ ผลงานในช่วงต้นเนี่ยถือว่าดีมากครับแต่ผ่านไปสักพักเนี่ยผลงานมันเริ่มดิ่งลงไงไม่ชนะใครติดต่อกันหลายเกมครับเล่นในบ้านก็ไม่ดีเท่าไหร่เลยทำให้โค้ชโจเนี่ยขอลาออกเองครับโดยฝากผลงานไว้ที่ 13 เกมครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 8 และคนที่เข้ามาคุมทีมต่อจากโค้ชโจเนี่ยก็คือโค้ชโอ่งนั่นแหละครับว่างงานไม่นานนะสำหรับพี่โอ่งก็มาคุมประจวบต่อเลยครับ คนที่ 6 ครับสก็อต คูเปอร์ ก็เป็นกุนซือที่ถูกแฟนบอลท่าเรือคาดหวังเอาไว้ค่อนข้างสูงครับจากผลงานที่ผ่านมาเอาจริงๆแล้วเนี่ยคูเปอร์ก็ทำทีมแพ้ยากเหมือนกันนะแต่รูปเกมเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงแหละที่เจ้าตัวโดนปลดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเรื่องที่ผลงานไม่ตอบโจทย์ทีมที่ต้องการครับเพราะมันหนักไปทางเสมอเจ้าตัวคุมทีมเสมอไปถึง7นะซึ่งถ้ามองว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์เลยเนี่ยเสมอ7เกมมันเยอะมากๆครับแม้ว่าเกมสุดท้ายที่เจ้าตัวจะคุมเนี่ยก็คือการที่คุมทีมชนะนครราชสีมาแต่ท้ายที่สุดแล้วก็โดนปลดอยู่ดีครับเจ้าตัวฝากผลงานไว้ที่13เกมชนะ5เสมอ7แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับหลังจากโดนปลดครับก็ตั้งแมตต์ฮอลแลนด์คุมทัพชั่วคราวผลงานไม่ดีเลยครับผลงานในลีกว่าไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยบอลถ้วยเนี่ยยังไปแพ้ทีมสมุทรสงครามจากไทยลีก3อีกก็รอดูแล้วกันครับว่าเลข2การท่าเรือจะไปในทิศทางไหน คนสุดท้ายครับคนที่7โค้ชเบ๊ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกครับ อันนี้นี่คือมาไวไปไวสุดๆอ่ะเข้ามาคุมขอนแก่นหลังจากที่ทีมปลดคาร์ลอสเอดูอาโดเปเรล่าครับแน่นอนแหละแฟนไทยลีกคงรู้จักโค้ชเบ๊กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับพาทีมรอดตกชั้นได้ค่อนข้างบ่อยเลยแต่จะคุมทีมใหญ่เนี่ยได้ไม่ค่อยนานเคยคุมเมืองทองกับแป๊บเดียวก็คิดว่าจะอยู่ขอนแก่นนานเหมือนกันนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นสายพาทีมหนีตกชั้นอยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดครับเจ้าตัวอยู่ได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นครับโดยมีการแถลงข่าวออกมาว่าเป็นการแยกทางกันด้วยดีนะจากการตกลงกันทั้ง2ฝ่ายครับทิ้งสถิติไม่แพ้ใครเอาไว้เลยเพราะว่าคุม4เกมเสมอทั้ง4เกมครับไม่ชนะไม่แพ้ ผลงานกลางๆของจริงและขอนแก่นก็ตั้งโค้ชบอลครับปฏิพัฒน์รอบรู้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือของทีมอีกครั้งหนึ่งก็เท่ากับเปลี่ยนกุนซือไปแล้ว3คนครับนี่เป็นคนที่3และยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนด้วยนะสำหรับโค้ชบอส นี่คือเรื่องที่เรามาคุยกันครับแฟนบอลไทยลีกอยากให้เราคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ